สำหรับหลักภาษาในบทนี้นะคะ เป็นหลักภาษาที่สุ่ยหลินถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็เป็นหัวใจของคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเรียนภาษาจีนให้ได้ดีเนี่ยสำคัญอันดับหนึ่งคือเราต้องออกเสียงให้ชัด เพราะว่าถ้าเกิดเราออกเสียงไม่ชัดเนี่ยจะมีปัญหาในการที่ว่าคนฟังเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ หรือไม่งั้นเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่าเราหมายถึงว่าอะไรกันแน่ ฉะนั้นหัวใจสำคัญในการที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนเนี่ยเราจะต้องรู้จักว่าพินอินค่ะ พินอินคืออะไรพินอินเนี่ยคือระบบที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ในการออกเสียงภาษาจีนกลาง โดยยืมตัวอักษรโรมันมาใช้ แต่ไม่ได้ออกเสียงตรงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนั้นเลยนะคะ ที่สำคัญคนจีนทุกคนเองก็ต้องเรียนพินอินด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาพิมพ์ในมือถือ พิมพ์ในคอมพิวเตอร์ พิมพ์ในแท็บเล็ตทุกอย่างใช้พิมพ์ด้วยระบบพินอินค่ะ ฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่ว่าเราจะต้องเรียนรู้พินอินในคราวนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าพินอินเนี่ยยืมตัวอักษรภาษาอังกฤษมาใช้ แต่ไม่ได้ออกเสียงแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยค่ะ ลองดูป้ายนี้นะคะ ป้ายนี้เนี่ยเป็นชื่อของสนามบินที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ ชื่อนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้เรียนภาษาจีนกลาง หรือว่าไม่ได้เรียนพินอินมา เราทุกคนจะออกเสียงสนามบินนี้ว่าปูดง ปูดง จริงๆแล้วเนี่ยสุ่ยหลินบอกเลยว่าถ้าไปเซี่ยงไฮ้แล้วเรียกแท็กซี่ แล้วบอกแท็กซี่ว่าไปปูดง airport แท็กซี่ไม่เข้าใจนะคะ อันดับที่1แท็กซี่หลายคนไม่รู้คำว่า airport แปลว่าอะไร อันดับที่2ไม่ได้ออกเสียงว่าปูดงค่ะ จริงๆแล้วคำนี้ออกเสียงว่าผู่ตง ผู่ตง ฟังแล้วเหมือนมีวรรณยุกต์ด้วยถูกไหมคะ สระอูไม้เอก มีวรรณยุกต์ด้วย ใช่แล้วค่ะ ภาษาจีนและจริงๆแล้วมีวรรณยุกต์ทั้งหมด4เสียง ในขณะที่ภาษาไทยของเรามีวรรณยุกต์ทั้งหมด5เสียง ด้วยเหตุผลนี้เองค่ะทำให้คนไทยอย่างเราเนี่ยเรียนภาษาจีนได้เปรียบชาติอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งที่พูดภาษาอังกฤษเกาหลีหรือญี่ปุ่น เพราะว่าชาติพวกนี้ค่ะ เขาไม่มีวรรณยุกต์ในภาษาของเขาทำให้การออกเสียงวรรณยุกต์สำหรับเขาเป็นเรื่องยาก ถ้าใครนึกตัวอย่างไม่ออกสุ่ยหลินยกตัวอย่างให้ค่ะ ม้ากับหมาเขาแยกไม่ออกนะคะ หรือเราต้องการพูดว่าใครขายไข่ไก่ ฝรั่งจะพูดว่าขายขายขายไก่ จะเห็นว่านี่คือปัญหาของเจ้าของภาษาที่ภาษาแม่ของเขาเนี่ยไม่มีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ ซึ่งจริงๆวรรณยุกต์ทั้ง4เสียงในภาษาจีนเนี่ยใกล้เคียงหรือเทียบเคียงกับภาษาไทยได้แบบนี้ค่ะ เสียงที่1ในภาษาจีนออกเสียงว่า R R สังเกตว่าจะต้องมีขีดตรงนี้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเราเขียนพินอิน เราจะต้องมีเสียงแบบนี้อยู่บนหัวด้วยค่ะ เสียงที่2ออกเสียงว่า อา อา แบบนี้ค่ะ แน่นอนว่าเวลาเราเขียนตัวอักษรเราต้องมีขีดกำกับแบบนี้ด้วยนะคะ เสียงที่3ออกเสียงว่า อา อา เราก็ต้องเขียนแบบนี้ด้วยค่ะ เสียงที่ 4 ออกเสียงว่าอ่ะ อ่ะ แบบนี้ค่ะ ต้องมีขีดด้วย จะเห็นได้ว่าเสียงที่ 1 ใกล้เคียงกับเสียงสามัญของภาษาไทย เสียงที่ 2 ใกล้เคียงกับเสียงจัตวาในภาษาไทย เสียงที่ 3 ใกล้เคียงกับเสียงไม้เอกในภาษาไทย และเสียงที่ 4 ใกล้เคียงกับเสียงไม้โทในภาษาไทย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะภาษาไทยมีวรรณยุกต์ 5 เสียงค่ะ นอกจากนี้เนี่ยภาษาจีนยังมีอีกแบบหนึ่งคือไม่มีเสียงกำกับวรรณยุกต์ข้างบน เช่น เขียนแบบนี้เฉยๆ แปลว่าอะไรนะ แบบนี้เฉยๆ แปลว่าไม่มีเสียงวรรณยุกต์ ภาษาจีนใช้คำว่าเสียงเบา ออกเสียงเป็นแค่ครึ่งเสียงค่ะ ถ้าอย่างตัวนี้เนี่ยก็ต้องออกเสียงว่าอ่ะ อ่ะ เสียงเบาๆ อ่ะ ไม่เต็มเสียง เดี๋ยวสุ่ยหลินเล่าไล่เรียงประโยคให้ฟังนะคะ ก็จะเป็น อา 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 อ่ะ แบบนี้ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยมากลับมาคุยเรื่องผู่ตงของเรากันต่อ เมื่อเขียนตัวอักษรแบบนี้ มีตัวอักษรภาษาจีนเขียนแบบนี้ แต่พินอินที่แท้จริงต้องเขียนแบบนี้ค่ะ คือมีวรรณยุกต์จะเห็นว่าตัวนี้คือเสียงไม้เอกในภาษาไทย และตัวนี้คือเสียงสามัญในภาษาไทย เราเลยออกเสียง สนามบินแห่งนี้ที่เซี่ยงไฮ้ว่าผู่ตงค่ะ นี่คือความสำคัญของพินอินนะคะ ตารางนี้เป็นตารางเสียงพินอินทั้งหมดในภาษาจีนค่ะ อย่าเพิ่งกลัวกันไปนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อใน unit ถัดไปค่ะ ใน unit นี้นะคะ ถือว่าเป็น unit แรกเลยค่ะ ที่เราจะได้ทดลองฝึกหัดเขียนภาษาจีนกันนะคะ หลายๆ คนบอกว่าภาษาจีนเนี่ยเขียนยากเขียนยากมากๆเลย แล้วถือว่าเป็นยาขมของหลายๆคนนะคะ แต่สุ่ยหลินกล้าพูดเลยค่ะว่าตัวอักษรจีนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นส่วนประกอบค่ะ คือประกอบจากตัวอักษรหลายๆ ส่วนเข้าด้วยกันอ่ะ อย่างคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปแรกที่เราจะได้ทดลองเขียนกันเนี่ยสุ่ยหลินได้คัดเลือกเอาตัวอักษรจีนนะคะ ที่เขียนง่ายๆ แล้วก็เจอบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันมาให้พวกเราได้ทดลองการเขียนก่อนนะคะ มาติดตามดูเลยค่ะว่าสุ่ยหลินจะสอนวิธีการเขียนตัวอักษรจีนตัวไหนบ้างค่ะ เริ่มจากตัวอักษรแรกเลยนะคะ ตัวอักษรแรกตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าเหริน เหริน เหรินนะคะก็คือแปลว่าคนค่ะ แปลว่าคนก็คืออย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าเหรินเห็นตัวอักษรแล้วนะคะ ก็รู้ได้เลยนะคะ ว่าเขียนง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะมีแค่2ขีดเท่านั้นเอง มีแค่2ขีดเท่านั้นเอง มาดูวิธีการเขียนพร้อมๆกับสุ่ยหลินเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขียนแค่นี้เองค่ะ ก็กลายเป็นตัวอักษรเหรินที่แปลว่าคนแล้วนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะสุ่ยหลินพูดว่าไทกัวเหรินไทกัวเหรินก็คือคนไทยนั่นเองค่ะ อย่างพวกเรานะคะ พวกเราเป็นไทกัวเหรินก็คือเป็นคนไทยค่ะ มาดูตัวอักษรตัวที่2เลยนะคะที่ว่าสุ่ยหลินนะคะอยากจะแนะนำในคลิปนี้ค่ะตัวอักษรตัวนี้นะคะก็เจอกันบ่อยมากๆเลยนะคะในชีวิตประจำวันค่ะตัวอักษรตัวนี้ออกเสียงว่าหนี หนี หนีนะคะแปลว่าผู้หญิงค่ะแปลว่าผู้หญิงเหมือนกับภาพกราฟิกที่โชว์เลยนะคะก็คือแปลว่าผู้หญิงค่ะมาดูวิธีการเขียนตัวอักษรหนีค่ะถือว่าง่ายมากๆอีกตัวอักษรหนึ่งเลยนะคะ你好，我叫许林，我是泰国人。สำหรับทุกคนนะคะที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนนะคะคำแรกที่เราควรจะรู้จักเพื่อไว้สำหรับทักทายคนอื่นนะคะหรือไว้สำหรับทักทายคนจีนเนี่ยค่ะก็คือคำนี้ค่ะคำว่า你好你好你好นะคะก็คือแปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะแต่สุรินต้องบอกตรงนี้นิดนึงเลยค่ะว่าคำว่าหนีห่าวนี่นะคะปกติแล้วเนี่ยคนจีนเนี่ยเขาไว้ทักทายกับคนที่เราไม่ได้สนิทมากเอาเป็นว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นคนในครอบครัวเขาไม่ใช้คำว่าหนีห่าวค่ะหรือแม้ว่ากระทั่งเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็ไม่ใช้คำว่าหนีห่าวก็จะเป็นการทักทายอื่นๆเหมือนคนไทยอะค่ะเช่นว่ากินข้าวแล้วหรือยังช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าไปไหนมาลักษณะประมาณนี้ค่ะดังนั้นคำว่าหนีห่าวถึงแม้ว่าจะแปลว่าสวัสดีนะคะแต่เราก็ไม่ได้ใช้สำหรับคนใกล้ชิดของเราค่ะส่วนใหญ่เราใช้กับคนที่เราไม่คุ้นเคยหรือว่าคนที่เราไม่ได้เขาเรียกอะไรคนแปลกหน้าแบบนั้นลักษณะนั้นมากกว่าดังนั้นหนีห่าวแปลว่าสวัสดีค่ะแปลว่าสวัสดี หนีห่าว หนี ห่าว หนีห่าว สวัสดี หนีห่าว หลังจากที่เรารู้จักคำว่าสวัสดีไปแล้วนะคะใน unit นี้เนี่ยค่ะสุรินก็อยากจะขอแนะนำบทสนทนาสำหรับคนที่เราเพิ่งรู้จักกันเป็นครั้งแรกเพราะเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าคำว่าหนีหาวหนีหาวเราใช้สำหรับคนที่เราไม่ได้สนิทมากไม่ได้คุ้นเคยมากหรือว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะนอกเหนือจากการแนะนำตัวเองว่าหนีหาวที่สวัสดีไปแล้วนะคะเราก็ยังสามารถบอกคู่สนทนาของเราได้อีกค่ะว่าเราเนี่ยชื่ออะไรเราเนี่ยชื่ออะไรเพราะถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยต้องมีการแนะนำตัวกันหน่อยหนึ่งถูกต้องไหมคะ ภาษาจีนที่บอกว่าเราชื่ออะไรเนี่ยค่ะภาษาจีนบอกว่า我叫我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างฉุยหลินชื่อฉุยหลินใช่ไหมคะฉุยหลินก็บอกว่า我叫ฉุยหลินแบบนี้ค่ะ我叫ฉุยหลิน我เจียว 许林我叫许林ฉันชื่อสุยหลินค่ะ我叫许林สวัสดีแล้ว แล้วก็บอกแล้วว่าเราชื่ออะไร เรายังสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติม เวลาเราเจอคนที่เราเพิ่งรู้จักกันด้วยก็ได้ค่ะ อย่างยกตัวอย่างว่าสุยหลินอยากจะบอกว่าสุยหลินเป็นคนไทย วิประโยคนี้ค่ะ บอกว่าเป็นคนไทยเนี่ยเราพูดแบบนี้ค่ะ我是泰国人我是泰国人我ก็คือฉันชื่อก็คือเป็นค่ะ泰国คือ ประเทศไทยค่ะ人คือคน我是泰国人ประโยคนี้จึงมีความหมายในเชิงแนะนำตัวเองค่ะ บอกว่าฉันเป็นคนไทยค่ะ我是泰国人我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทยค่ะ我是泰国人นอกเหนือจากการที่ทักทายแล้วนะคะ บอกชื่อแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าเราเป็นคนไทยแล้วนะคะ เรายังสามารถบอกได้ว่าเราเนี่ยทำอาชีพอะไรค่ะ ประโยคภาษาจีนที่จะบอกว่าเราทำอาชีพอะไรนะคะ ง่ายมากๆเลย พอแค่บอกว่า我是我是ก็คือ我ก็คือฉันชื่อตัวเดียวกับประโยคที่ว่า我是泰国人ค่ะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ ตัวชื่อก็คือ我是แล้วก็ตามด้วยอาชีพค่ะ อย่างสุยหลินเป็นครูใช่ไหมคะสุยหลินก็สามารถพูดได้ว่า我是老师我是老师老师ก็คือครูค่ะ我是老师我是老师我是老师ฉันเป็นครูค่ะ ประโยค我是นะคะ นอกจากจะบอกว่า我是泰国人ฉันเป็นคนไทย我是老师ฉันเป็นครูแล้วนะคะ ประโยค我是เนี่ยก็ยังสามารถใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ สมมุตินะคะ เรารู้จักกับเพื่อนเพื่อนสนิทกัน แล้วเราอยากจะล้อกันเล่นขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถใช้คำว่า我是แล้วก็บวกด้วยคำนามที่ขยายตัวเองก็ได้ค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่นสุยบอกว่า我是美女我是美女ก็คือบอกว่าฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนสวยแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นประโยคที่ไว้ล้อเล่นฮ่าฮ่าขำๆ พูดกันให้มันเขาเรียกอะไรบรรยากาศสนทนาจะได้ผ่อนคลายไม่ตึงเครียดมาก ถือว่าเป็นประโยคขำๆล้อเล่นในหมู่เพื่อนแบบนี้ได้นะคะ我是美女我是美女我是美女ฉันเป็นสาวสวยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ unit ที่ 1.1 ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น unit แรกของการเรียนภาษาจีนค่ะ จะเห็นได้เลยว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไว้มาติดตามค่ะว่า unit หน้าสุรินจะสอนเรื่องอะไรบ้าง รับรองว่าสนุกไม่น่าเบื่อแล้วก็ได้ประโยชน์เหมือนเช่นเคยนะคะ มารู้จักหลักภาษาแรกใน unit ที่ 1.1 กันนะคะสุ่ยหลินอยากจะสอนโครงสร้างที่ง่ายๆเลย แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆ นั่นคือโครงสร้างที่บอกว่า我是我是แปลว่าฉันเป็นหรือฉันคือค่ะ โครงสร้างง่ายมากๆเลยคือประธานบวกด้วยชื่อแล้วก็บวกด้วยกรรม ลองดูตัวอย่างกันค่ะ เช่น我是泰国人ฉันเป็นคนไทย我是แล้วก็บวกด้วยกรรม我是美女ฉันเป็นสาวสวย我是美女ประธานบวกด้วยชื่อแล้วก็บวกด้วยกรรม我是女人我คือประธานชื่อเป็นกริยา女人เป็นกรรมฉันเป็นผู้หญิงหรือว่าถ้าจะบอกว่าฉันเป็นผู้ชายก็บอกได้ว่า我是男人ฉันเป็นผู้ชายฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างเนี้ยใช้ง่ายๆเลยนะคะ我是ฉันเป็นหรือฉันคือบวกด้วยกรรมค่ะ